สวัสดีค่ะ คนลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงให้คนพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลัก ก็ท่านใดไม่ทราบลัคนาเอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อนนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆ หาลัคนาไม่ได้ อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ แต่ถ้าท่านดูแบบราศีแล้วไม่ตรง ท่านสามารถดูคลิปอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ สำหรับคนพิจิกนะคะ ในเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยนะคะ คนลัคนาพิจิกในเดือนมกราคมนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่สองไม้เท้า เป็นเรื่องของการที่ต้องหาคนมาช่วยประสานงานแล้วแหละนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปช่วยงานใครบางคนก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจการงานที่จะมีผู้มาร่วมทำด้วยประสานงานได้ด้วยดีนะคะ เป็นงานที่ต้องมีหุ้นส่วนหรือว่างานที่ต้องติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ ด้านการเรียนก็เรียกว่ามีคนมาช่วยติวช่วยสอนสนับสนุนนะคะ หรือว่าไพ่บอกว่าให้คุณแบ่งงานให้คนอื่นมารับผิดชอบบ้าน งานถึงจะเสร็จเดินไปได้เร็วนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำคนเดียวมันทำไม่ทันแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นการดองงานไว้ทำคนเดียวนะเนี่ยนะคะ ต้องแบ่งให้คนอื่นทำด้วยนะคะ เนี่ยไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ ไพ่แฮงแมนนะคะ การดองงาน งานอะไรบางอย่างมันหยุดชะงักอะ่ะ คุณดองงานไว้หรือเปล่าคนพิจิกนะคะ ต้องเรียกว่าพูดคุยกับทางหัวหน้านะ ถ้าใครที่แบบว่ามีงานยุ่งงานเยอะอะไรประมาณเนี้ย ให้หัวหน้ามาช่วย ไพ่การงานคุณก็ดีอะเนี่ย เป็น Wheel of Fortune อะ เนี่ยมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะ ในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ มีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆ ใครอยากจะย้าย อยากจะไปนู่นนี่นั่นไปทำนู่นทำนี่นะคะ มีโอกาสช่องทางเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะมีจะมีเรื่องการโยกย้ายไหม ก็ยังไม่เด่นชัดในเรื่องของการโยกย้ายนะ แต่ว่ามีช่องทางเข้ามานะคะ ในตำแหน่งของตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตำแหน่งของไพ่พระฤาษีเมเจอร์คณะคุณเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่พระฤาษีนี่นะคะ เป็นตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้านะคะ ก็เรียกว่าจริงๆเขาก็ ถามว่าช่วยเหลือสนับสนุนดีไหมก็โอเคนะคะ คือเจ้านายหัวหน้าบางคนบางท่านอาจจะปลีกวิเวกนะ ใช้ความคิด ใช้ ช่วงเวลาเป็นของตัวเองอะนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่บางคนบางท่านเจ้านายหัวหน้าของคุณอาจจะเรียกว่าไปเข้าวัดถือศีลกินเจปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะเนี่ยไพ่พระฤาษีแต่ว่าในความหมายของไพ่พระฤาษีที่อยู่กลางสำรับหมายถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ คนพิจิกถือว่าดีนะนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมี เรื่องของความคิดบางอย่างที่คุณอยากจะรู้สึกปลีกวิเวกเพื่อนั่งทบทวนกับเหตุการณ์บางอย่างก็ได้นะคะ แต่ไพ่พระฤาษีเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่หวือหวาแค่นั้นเองนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าไปคุ้นคิดในเรื่องของวิชาการมากขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของการวางแผนเพื่อการเจรจาทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะสำหรับคนพิจิกนะคะ ส่วนตำแหน่งที่สี่เป็นไพ่ของคนรักคู่ครองหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยดีนะ แม่หมอดูเป็นไพ่ The Wheel แต่จริงๆเป็นไพ่ The World นะเนี่ย อาจจะมีการ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ การงานมีความ เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะสำหรับไพ่ The World นะคะ จริงๆไพ่ในแต่ละสำรับมีความหมายเฉพาะตัวนะคะ โดยเฉพาะไพ่ The World แล้วมันเป็นไพ่สำรับสุดท้ายใน Major Arcana นะคะ ดังนั้นแล้วแม่หมอมองว่า คนพิจิกมันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ คือถ้าคุณจะลาออกคุณจะต้องทำงานให้เสร็จให้จบบริบูรณ์ก่อนนะคะเนี่ยถือว่าทำได้ดีด้วยแหละถ้าทำนะคะทำให้เสร็จทำให้จบแล้วค่อยไปอะไรประมาณนี้ถ้าไพ่ The World นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ อ่าการลงทุนร่วมหุ้นคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยคุณจะได้ลงทุนร่วมหุ้น กับรายใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไพ่ The World เรียกว่าคนต่างชาติต่างภาษาเลยนะคะ คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยของการงานที่เรียกว่า ดีมากๆในในเรื่องของคนพิจิกนะคะ เรียกว่า งานมันเหมือนกับว่ามันจะต้องเรียกว่าจับจิ๊กซอว์มาต่อกันให้เสร็จอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่เจอคนรักที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มาจากชาติตระกูลที่ดีนะคะ มีความรู้หรือว่ามีเรียกว่ามีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดี ถ้าเป็นไพ่ The World นะคะ เรียกว่าถือว่าดีนะในเดือน ในเดือนนี้ของคุณ แต่ระวังเรื่องของไพ่สรุปนิดนึง ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ สามดาบนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายไปทีละตำแหน่งแล้วก็ความหมายนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ห้าของคุณนั่นก่อน ตำแหน่งที่ห้าของคุณเนี่ยนะคะเป็นไพ่ โอ้โห ราชาถือเหรียญนะเนี่ย การเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีนะคนพิจิก คือดาวพฤหัสทำมุมที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะว่าคนพิจิกที่ผ่านมาแล้วดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในเรียกว่าอยู่ในราศีกุมเป็น ภพที่สี่นะคะ เป็นดวงปฐมเกณฑ์มีโชคมีลาภมีเงินมีทองบางคนบางท่านที่ผ่านมามีเรื่องของการเงินที่เรียกว่าได้เงินก้อน ได้เงินก้อนได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ การปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ ได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารนะคะ ที่ผ่านมา หรือการเงินของคุณก็จะได้มาจากการค้าขายแต่เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนไพ่อนาคตก็ดีนะคะ ทั้งตำแหน่งคุณพ่อของคุณแม่ของคุณเนี่ยดีหมดเลยนะนะคะไพ่อนาคตของคุณเป็นไพ่ The Star มีการวางแผนระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการปรับปรุงที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะ มีทัศนคติความคิดไปในทิศทางที่บวกมากขึ้น มีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะในอนาคตนะคะ แต่ปัญหาของคุณเนี่ยจะเป็นไพ่ไพ่ใหญ่พอสมควรนะเนี่ยถ้าเป็นตำแหน่งของปัญหาเป็นคิงถือดาบนะคะคิงถือดาบนี่คุณกำลังเรียกว่ามองหาความมั่นใจมั่นใจให้กับตัวคุณเองนะคะมองหาคนที่มาช่วยในเรื่องของการงานของคุณก็ได้มองหาคนที่ค่อนข้างจะเป็น professional อะไรประมาณนี้นะคะเรียกเรียกว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ มองหาในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้อง balance อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณนะ ในเรื่องต่างๆนะคะสำหรับคน ลัคนาราศีพิจิกนะคะเป็นไพ่ใหญ่พอสมควรนะคะ ส่วนตำแหน่งที่แปดเนี่ยเป็นสิบเหรียญ สิบเหรียญเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ นะคะบ้านรถที่ดินนะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของเพื่อนด้วยนะคะเรียกว่าเพื่อนจะนำเรื่องของโชคลาภมาให้เรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะจะไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะบางคนบางท่านนะคะจะมีโชคลาภจากทางฝั่งของเพื่อน ทางฝั่งของบุคคลภายนอกนะคะอาจจะมีการซื้อขายที่ดิน กับเพื่อนหรือว่ากับบุคคลภายนอกได้นะคะ ส่วนตำแหน่งที่เก้าเป็นสามเหรียญนะคะ เหมือนกับคนพิจิกกำลังฟอร์มทีมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยนะคะมีการเข้าไปอยากจะเข้าไปพูดคุยหรือว่ากำลังมีความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ เรียกว่า คุณต้องการทีมเวิร์กในการทำงานมากๆเลยในช่วงนี้นะคะสำหรับคนพิจิกนะคะส่วนไพ่สรุปของคุณค่ะเป็นไพ่ สามดาบนะคะไพ่สามดาบนี้ต้องระวังถ้าระวังถ้าเป็นสุขภาพก็ระวังเรื่องของสุขภาพ การถูกของมีคมบาดนะคะการทะเลาะขัดแย้งแรงๆนะคะ ความหงุดหงิดง่ายโมโหโทโสง่ายนี่ต้องระงับให้ได้นะสำหรับคนพิจิกนะคะ ระมัดระวังอารมณ์พอนะในเดือนนี้เพราะว่าไพ่ตำแหน่งอื่นของคุณดีหมดเลยนะคะแล้วก็มันมีไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่อันนี้นี่นาเป็นไพ่ อ่าแฮงแมนนะคะประกบหน้าคุณ นะ คือไพ่แฮงแมนที่ประกบหน้าคุณไพ่บอกว่าคุณควรที่จะมองบางสิ่งบางอย่างให้มันแตกต่างไปบ้างนะคะ มองบางสิ่งบางอย่างให้เป็นเรื่องของการกลับหัวไปบ้างนะคะแบบว่าถ้าคุณคิดลบคุณก็ลองคิดบวกดูอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าทำอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านทำอะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเรียกว่าจะต้องหยุดนิ่งในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ดูแล้วเรื่องของ อ่าการหยุดนิ่งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะถ้าดูจากหน้าไพ่มันเหมือนกับว่า คุณหยุดเพื่อที่จะทบทวนนะคะหยุดเพื่อที่จะค้นหาตัวเองซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าไพ่ประกบหน้าแบบนี้แม่หมอให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนี่ระวังเรื่องของมดลูกนะคะมดลูกเรื่องของ โรคประจำตัวด้วยนะคะ ระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออกเหมือนกัน เพราะมีไพ่สรุปเป็นไพ่สาม สามดาบนะคะ ของมีคมบาดนี่ระวังนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดทุกอย่าง ระวังเกี่ยวกับ ระบบ เลือดลมในร่างกายนะคะ บางคนจะไปซีเรียสเรื่องของการงานเยอะไปไหมนะคะ แต่แน่นอนไพ่อนาคตคุณดีนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของเดือนมกราคมที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่ไพ่อนาคตน่ะดีนะคะ ชีวิตจะผ่อนคลายมีความสุขมากขึ้นนะคะ การงานนี้ไม่ห่วงเลยนะ คนพิจิกการงานของคุณดีมากนะคะ การงานการเงินของคุณดีนะคะ การงานการเงินดี แต่ถ้าจะไป ห่วงก็จะเป็นเรื่องของ อ่าสุขภาพของเราเองนะคะ สุขภาพของตัวเราเอง เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักแม่หมอดูแล้ว ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย อ่า มันมีคนที่ดีๆเข้ามาเหมือนกันนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ อ่า มีโอกาสที่เจอคนต่างชาติต่างภาษานะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่มาจากชาติตระกูลที่ดี มีความรู้ความสามารถนะคะ มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดีนะ นะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ ส่วนคนมีคู่คนคุยเนี่ยนะคะ คนรักคู่ครองอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีเรื่องของ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ ที่เรียกว่าอาจจะขัดแย้ง หรือว่าอาจจะจบลงได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า สำหรับไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ครบถ้วนทุกประการ แต่ในอีกความหมายหนึ่งมันหมายถึงไพ่ของ ความอิ่มตัว เป็นไพ่ของคนโสด ซึ่งเป็นไพ่ตำแหน่งของคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักการทะเลาะขัดแย้งกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง หันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผล เลิกใช้อารมณ์ แล้วก็จะอยู่หรือจะไปเนี่ยก็เรียกว่า พูดคุยกันดีๆนะคะ คือช่วงต้นปีเนี่ยมันจะมีการเดินหน้าถอยหลังของดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เดินวิปริตนะคะ เรื่องของความรักคู่ครองของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็เรียกว่า ก็ต้องเรียกว่ามีความผันผวนเหมือนกันนะคะ ยิ่งในช่วงปีหน้าเนี่ยนะคะ ที่ที่ดาวมฤตยูจะเล็งลัคนาคุณเนี่ยนะคะ ดวงความรักของคนพิจิกจะค่อนข้างมีปัญหานะ ให้ระวังเรื่องของความรักความขัดขัดแย้ง แล้วก็เรื่องของ ความรักที่จะพลิกล็อกได้นะ เพราะว่าราหูเล็งลัคนาส่วนมากแล้วก็ ถ้าไม่ระวังเรื่อง อ่า ถ้าไม่ระวังเรื่องของสุขภาพคู่ครองคนรัก ก็ให้ระวังในเรื่องของความพลิกผันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่แน่นอนว่าในคนโสดบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะเจอคู่ที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าคนที่มีความแปลกไม่เหมือนคนอื่นนะ ในปีหน้า เพราะว่า มฤตยูอยู่ในเรือนที่เจ็ดของคุณเล็งลัคนานะคะ คุณอาจจะเจอคนลักษณะเนี้ยไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนชาวบ้านแหละ นิสัยใจคอเหมือนชาวบ้านแหละ แต่ว่าการงานหรือว่าอาชีพของเขามันอาจจะเป็นอาชีพที่คนอื่นแบบ เหมือนกับว่าคนอื่นไม่ทำหรือเป็นอาชีพแปลกๆอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนพิจิกในปีหน้านะคะ คือต้องดูพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่พื้นดวงเสียในเรื่องของความรักอยู่แล้ว ให้ระวัง ให้ระวังละกันนะคะ ให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราด้วย ถ้ามฤตยูเล็งลัคนานะคะ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพบางอย่างเข้ามา อุบัติเหตุ การเจ็บป่วยเลือดตกยางออกให้ระวังนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แต่เรื่องของการงานโดดเด่นมากๆเลย การงานการเงินโดดเด่นนะ คนพิจิกนะคะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ ใช้สติแล้วก็ ค่อยๆประคับประคองไป เพราะว่าราหูอ่ามฤตยูจะเล็งลัคนาคุณไปถึงเจ็ดปีด้วยกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับเดือนนี้ของคุณแม่หมอถือว่าดีนะ เพียงแต่ระวังสุขภาพแค่นั้นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ